เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีค่ะ ป๊อปปี้ บางแก้วเพศเมีย ดูสิคะ ดูนมตั้งเต้าเลย นอนแต่เช้าเลย นู่นค่ะ ผ่านศึกอยู่อีกมุมหนึ่ง ผ่านศึกสุนัขเพศผู้บางแก้ว พี่น้องกันค่ะ พี่น้องกัน ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องแต่แม่เดียวกัน ทำไมถึงนอนแต่เช้า เจ็ดโมงกว่าๆเอง ไส้กรอกหนึ่งถุง ขาวๆนี่คือเฟรนช์ฟราย นี่ค่ะ ไส้กรอกยี่ห้อนี้ หนึ่งถุง วันนี้กินไม่หมด เพราะว่า ตัวหนึ่งกิน เขากินไข่ ตัวละหนึ่งฟอง ไข่ไก่ ตัวละหนึ่งฟอง ตามด้วยฮอทดอก ไส้กรอกฝรั่ง เหลือเท่านี้ค่ะ ถุงหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปใส่ตู้เย็นไว้ ปกติกินหมดนะ แต่วันนี้ไม่รู้อะไร อาจจะเป็นเพราะว่า เออ เอาไส้กรอก ให้กินไปครึ่งหนึ่งแล้วโมไปเอาน้ำร้อนจาก เตาที่มันเดือดอะ มาปรุงกาแฟกินเอง ขัดจังหวะ เขาก็เลยหนีไปนอนกัน ขนมปัง ขนมปังนี้ เราใช้เนยตัวนี้ ทา นี่ค่ะ อันนี้ใส่เกลือละ ใช้เนยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกล่องหนึ่งตลับเนี่ยค่ะ อ่า ใช้ขนมปังแค่สองชิ้น หั่นมาแค่สองชิ้น เอาไปอบ อันนี้กล้วยอบ กล้วยน้ำว้าอบนะคะ กล้วยที่ห่ามๆไม่สุกมากอบ กินไม่หมดเหมือนกัน <coughs> พอดีมันเยอะก็เลยอบ อบให้เยอะไว้แล้วก็ใส่กล่องเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ รับประทานมื้อต่อไป อันนี้คือเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายหมดแล้ว <coughs> เฟรนช์ฟรายนี้เราก็เอาเนี่ย เนี่ยใส่เกลือไว้ เฟรนช์ฟราย จิ้มกับเกลือ รับประทาน ทั้งคนทั้งหมา ป๊อปปี้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัว ตัวนี้ ตัวเมียเนี่ย นางนี้ <laughs> กินด้วยค่ะ นางก็เลยนมตั้งเต้าเลยเห็นไหมคะ ยังไม่มีลูกนะคะ ยังเป็นสาวอยู่ ยังไม่มีสามี ยังไม่มีผัว <laughs> นอนกิน กินไข่ กินสิ่งที่นางกินก็จะเป็นไข่ ขนมปัง ขนมปังทาเนยตัวนี้ค่ะ คนเลี้ยงแทบไม่ได้กินเลย กินหมด เพราะว่าเราทาเนย กินทั้งคู่ ขนมปังทาเนยนี่กินทั้งคู่ ไส้กรอก ตัวผู้ค่ะกิน ตัวเมียไม่กิน ไส้กรอก วันนี้น่าจะไม่กินเลย เฟรนช์ฟรายตัวเมียกิน นี่ค่ะ นี่คืออาหารเช้านี้ของทั้งคนทั้งสุนัข แต่สุนัข กินไข่นำร่องไปก่อนแล้วนะคะ คนเลี้ยงก็จะกินอื่นๆประมาณนี้ แล้วก็ กาแฟค่ะ อาหารของคนเลี้ยง กาแฟดำหมดแล้ว หมดแล้วจ้ะ นะคะ เราใช้อบ อบไมโครเวฟ นะคะ อบไมโครเวฟ ประมาณห้านาที ผ่านความร้อนหมดนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งมื้อเช้า กาแฟเราก็จะใช้กาแฟ กาแฟคนเลี้ยงจะเป็นกาแฟดำ กาแฟดำ คือกาแฟใส่นะ นี่ค่ะ ใช้กาแฟตัวนี้ ต้องใช้น้ำเดือดๆ เนื่องจากว่าถ้าเป็นน้ำไม่เดือดมันจะไม่อร่อยนะคะ เอากาแฟกับน้ำร้อน ร้อนร้อนร้อนมากๆเลย ชง แซ่บสุดๆค่ะ เช้านี้ผ่านไปค่ะ สวัสดีค่ะ